สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง อืดหลืด Channel ครับผม มื้อนี้ผมพาทุกคนมาวัด หนองขุนตาลครับผม อยู่จังหวัดอุดรธานีครับผม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ถูกค้นพบโดยบังเอิญครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศโดยรอบเลยครับ ไปกันเลยครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาจ้าแล้วแต่ศรัทธา
ฮะ
นี่คือว่าคือให้บ้านของเขา
ไป
ไหวไหมคะ จะขึ้นไปก่อนได้
หึ
ขึ้นไปโบสถ์ข้างบนเลยนะ
ห้องใด
ขึ้นเทิง
ตอนนี้เราก็อยู่วัดป่าดงหนองตาลครับ จังหวัดอุดรธานีครับผม อันนี้ก็สิเป็น อุโบสถ อุโบสถโบราณครับ อุโบสถเก่าครับ
ว่าแม่นได้นั่นอยู่ที่เบียดตู้ไปประชุมเออ
อันนี้บริเวณรอบอุโบสถครับ ตัวนี้ก็น่าสิเป็นอุโบสถเก่าครับ อุโบสถเก่าแต่เพิ่นเฮ็ดใหม่ครับผม บูรณะใหม่ สวยงามครับ เดี๋ยวเราสิเข้าไปด้านในกันครับ เข้าไปข้างในปะบริเวณด้านในอุโบสถครับ หลังจากที่เราสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในอุโบสถแล้วเราสิไปตรงจุดสำคัญของวัดป่าดงหนองตาลนะครับ ก็คือบ่อน้ำโอ้นี่พุทธศาสนิกชนหลายแรงครับ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ วันหยุดพักผ่อน คนโอ้มีแต่คน อืม
วัดป่าดงหนองตาลแห่งนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญญาติธรรมนะครับและเข้าเยี่ยมชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบบ่อน้ำแต่ละบ่อนะครับก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็ขอเรียนเชิญญาติธรรมได้สัมผัสกับหินศิลาแลง
ก่อนอื่นเราก็ต้องบูชา
ของวัดป่าดงหนองตาลนะครับก็จะอยู่ด้านล่างนะ
ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
มีตังค์ไหม
ครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ
มีบ่
มีอ่ะคนละยี่สิบบาท
และหลังจากที่ญาติธรรมนะครับเดินชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบบ่อแล้วนะครับเดินขึ้นมาก็จะมาเจอกับซุ้มประตูบ่วงนาคบาทนะครับเรื่องโชคลาภกันภัยนะครับก่อนที่จะลอดเข้าสู่ซุ้มประตูบ่วงนาคบาทนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอการของานขอโชคขอลาภขอแต่สิ่งดีๆเข้ามาแต่ตัวเรา
อืม
ธูปสองมัด
นะครับแล้วค่อยลอดเข้าสู่ซุ้มประตูบ่วงนาคบาทนะครับก็ขอเรียนเชิญ
เอ้าสองบ่ เทียนสี่
เล่ม
นะครับ
หยิบเองเด้อ
เทียนสี่พวงมาลัยสองเอาเนาะสีแดงอ๋อสีแดงเฮ้ย เราสิเข้าไปข้างในกันนี่ก็ได้ครับ สิเข้าไปสักการะด้านในนี่ครับ กรุณาถอดเกิบ โอ้ เป็นหิน หินแบบ
หินเหมือน
หิน
วัดภูกุ้งเขา
อืม เอ๊ะ เจ็บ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  เข้ามานี่ต้องค่อยๆย่างนะครับ อืมอืม
ขึ้นรถก่อนสิสอนสุฟัง
ไอ้น้องจีนิดอยู่ใส่
เพิ่นให้ไปบ่อนใหม่อีกละอุตรดิตถ์พุ่น
ย่างไปบ่ไหวเจ็บ
ดอกไม้นี่เกลี้ยงหมดหลอดเลย บ่อุตรดิตถ์ไกลเชียงใหม่พุ่นมานี่สิทายให้อยู่นี่หั่นไกลเชียงใหม่พุ่นนะเจ๊
อืม
ถ้ำจักรพรรดิ
แม่นอันนี้ยังบ่ได้ถ่าย
อืมเอออยู่นี่งามแม่นได้ได้
เออเอากล้องเหอะ กล้องเหอะ
มา กล้องเฮาแหละงามสุด
อืมแม่น รุ่นใหม่กับรุ่นเก่าเว้ยเนาะ
โอ้ อันนี้ครับ บ่อน้ำ มื้อนี้คนหลายครับ
เป็นคุ้มศรีเวตาลศาลเก่าของปู่เกศแก้วนะครับญาติธรรมมาถึงวัดป่าดงหนองตาลแล้ว
ด้านข้างมันก็สิมีทาง
อยากจะให้ไปถึงศาลเก่าของปู่เกศแก้วนะครับ
ให้เดินรอบนอก
ออกจากวัดนะครับไป
ชม ด้านในของ
เลี้ยวซ้ายนะครับ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่
ก็ตรงไปประมาณสี่กิโลนะครับ เป็นศาลเก่าขององค์ปู่เกศแก้วนะครับ อยากจะให้
ในวัด หนองขุนตาลนะครับ
ญาติธรรมนะครับ ไปกราบสักการะศาลเก่าของท่านนะครับ ถ้าท่านมาแล้วก็อาจจะมาไม่ถึงนะครับ
บ่อน้ำทั้งเบิดสิบเอ็ดบ่อ
เก่าของปู่เกศแก้วนะครับอยู่ห่างจากวัดประมาณสี่กิโลนะครับแล้วก็จะมีพระธาตุทองทิพย์นะครับที่เป็นองค์ประธานที่อยู่ในเจดีย์สีตั้งแป้งนะครับก็ขอเรียนเชิญเข้ากราบสักการะได้เลยนะครับ
คันเดินด้านในก็สิเจ็บเท้าครับเพราะว่าเป็นหิน หินศิลาแลงมันจะเป็นแหลมๆหนามๆปักเข้าไปในฝ่าเท้าเรามันละ เจ็บครับ เมื่อกี้ลองลงไปย่างเบิ่งแล้ว นี่ครับ ด้านหลังบ่อน้ำก็สิมี พระธาตุ เจดีย์ศรีขุนตาลโบราณครับผม อันนี้เจดีย์เก่าเนี่ย กินได้บ่
บ่รู้เห็นเพิ่นกินกันอยู่เดะ
บ่ แต่น้ำใสสะอาดแรงครับ
เพิ่นได้เพิ่นมาแต่บ่
แม่นบ่โอ้น้ำคือใสแท้
กองอีกเทื่อนึง
น้ำใสเดะนี่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ก็สามารถ กรอกใส่ขวดแล้วก็นำกลับบ้านได้ครับ น้ำในบ่อนี่มันสูบมาจาก บ่อน้ำที่อยู่ด้านในอ่า สิบเอ็ดบ่อ ที่เราย่างไปเบิ่งมาเมื่อกี้นี่ครับ
ครับก็ขอสวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาถึงวัดป่าดงหนองตาลแล้วนะครับเรียนเชิญนะครับร่วมทำบุญตักบาตร
สำหรับคนที่สนใจ
กับวัดป่าดงหนองตาลนะครับ ก็จะมีตักบาตรลอยแพนะครับตักบาตรประจำวันเกิดนะครับ
อยากสิมากราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่วัดหนองขุนตาลครับ ก็เข้ามาได้ครับ เพิ่นเปิดทุกมื้อครับผม
จะร่วมทำบุญนะครับลอยประทีปนะครับลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยนะครับลอยสิ่งไม่ดีออกจากตัวเรานะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของ บูรณะสถานที่ให้ สวยงามครับ พิพิธภัณฑ์
อย่างอันนี้อันนี้ สร้างว่า แล้วก็ค่อยสร้างเจดีย์
อืม อืม แม่นอยู่บ่ <laughs> บ่
นี่ไง อันนี้สงครามใช่ไหมแล้วก็มาเป็นอุโมงค์
อ๋อ
แล้วก็ตัด ใช่
อืม อืมครับ น่าจะขุดได้จาก
นี่บอก
อืม คิดว่านะ เนี่ย มีแต่ของโบราณหมดเลย เงินโบราณ อันนี้ก็คือทั้งเบิด ของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วัดป่าดงหนองตาลครับผม นี่เอิ้นชื่อถูกแล้ว <laughs> ครับผม อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผม คลิปต่อไปเดี๋ยวพาไปไส ก็ถ้าติดตามได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ